เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าหมึกสักเนี่ยพอเข้าไปอยู่ใต้ผิวเราแล้ว มันไปไหนต่อ คือหลายคนก็คงคิดว่ามันก็แค่อยู่อย่างนั้นแหละ นิ่ง ๆ ไม่ไปไหน แต่เชื่อไหมครับว่าความจริงมันซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราคิดเยอะเลย วันนี้เราจะมาตามติดการเดินทางแบบลับๆ ของหมึกสักกัน เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเริ่มมาจากเคสทางการแพทย์เคสหนึ่งค่ะ ที่แบบน่าประหลาดใจมาก แล้วมันก็ทำให้เราได้รู้ความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังของคนที่มีรอยสัก อ่ะลองนึกภาพตามนะครับ ระหว่างที่ทีมแพทย์กำลังผ่าตัดมะเร็งเต้านมอยู่เนี่ย จู่ๆ พวกเขาก็ไปเจอกับอะไรที่ไม่คาดคิดเข้า นั่นก็คือต่อมน้ำเหลืองของผู้ป่วยครับ กลายเป็นสีดำสนิทเลย ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่สีปกติ คือปกติแล้วเนี่ย พอเจออะไรแบบนี้ สิ่งแรกที่หมอจะคิดก็คือ หรือว่ามะเร็งมันลามไปแล้ว แต่พอเอาไปตรวจอย่างละเอียด ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ สาเหตุมาจากที่อื่นเลย และนี่แหละครับคือจุดที่พีคที่สุด ปรากฏว่าสาเหตุของต่อมน้ำเหลืองดำๆนั่นน่ะ มาจากรอยสักเก่าๆอายุตั้ง สิบห้า ปีบนแขนของผู้ป่วยเอง โอ้โห คำถามใหญ่เลยก็คือ แล้วหมึกที่มันควรจะอยู่แค่บนแขนเนี่ย มันเดินทางไปถึงต่อมน้ำเหลืองได้อย่างไงกัน เอาล่ะ เรามาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กันเลยค่ะ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องทั้งหมดเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นกันก่อนเลย นั่นก็คือตอนที่เข็มจรดลงบนผิวหนัง กระบวนการสักนั่นเองครับ การสักเนี่ยมันไม่ใช่แค่การวาดรูปบนผิวเฉยๆนะครับ แต่มันคือการใช้เข็ม ส่งหมึก หรือก็คือเม็ดสีเนี่ยลงไปในชั้นผิวหนังที่เรียกว่าชั้นหนังแท้ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า dermis คือผิวของเราเนี่ยมันมีหลายชั้นใช่ไหมครับ ชั้นนอกสุดเลยก็คือหนังกำพร้า ซึ่งชั้นนี้มันจะผลัดเซลล์เก่าออกไปเรื่อยๆ ถ้าหมึกไปอยู่แค่ตรงนั้นนะ แป๊บเดียวรอยสักก็จางหายไปแล้ว ดังนั้นเป้าหมายจริง ๆ เลยก็คือต้องส่งหมึกลงไปให้ลึกกว่านั้น ไปถึงชั้นหนังแท้ให้ได้ เพราะชั้นนี้มันมั่นคงกว่ามาก นี่แหละค่ะเคล็ดลับที่ทำให้รอยสักอยู่กับเราไปนานๆ และทันทีที่หมึกหยดแรกลงไปในผิว สงครามย่อมๆ ก็เริ่มขึ้นทันทีเลยครับ ระบบภูมิคุ้มกันของเรานี่คือ เตรียมพร้อมรบเต็มที่เลย คือต้องเข้าใจก่อนว่า ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยมันถูกโปรแกรมมาให้ตรวจจับ แล้วก็กำจัดทุกอย่างที่มันมองว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม ซึ่งแน่นอนครับ ไอ้เจ้าเม็ดสีในหมึกสักเนี่ยเข้าข่ายผู้บุกรุกเต็มๆ และพระเอกของงานนี้ก็คือเซลล์ตัวนี้เลยครับ ชื่อว่า macrophage ให้ลองนึกภาพว่ามันเป็นเหมือนหน่วยรักษาความปลอดภัย หรือไม่ก็ทีมทำความสะอาดของร่างกายเราก็ได้ พอเจอสิ่งแปลกปลอมปุ๊บ มันจะรีบพุ่งเข้าไปจัดการทันที แล้วที่น่าสนใจก็คือ แมคโครฟาจเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่จัดการรอยสักนะครับ แต่งานของมันนี่ครอบจักรวาลเลย ตั้งแต่ซ่อมแผล สู้กับมะเร็ง ไปจนถึงสร้างเส้นผมใหม่ก็ยังมีส่วน โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นเซลล์ที่สำคัญกับร่างกายเรามากๆเลยล่ะครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามีจิ๊กซอว์เกือบครบแล้ว ทั้งเรื่องการสัก แล้วก็พระเอกของเราอย่างเซลล์แมคโครฟาจ ถึงเวลาแล้วครับที่จะเอาทุกอย่างมาประกอบร่างกัน เพื่อไขปริศนาต่อมน้ำเหลืองสีดำนั่น พอเข็มจิ้มหมึกลงไปในชั้นหนังแท้ปุ๊บ สัญญาณเตือนภัยดังลั่นเลยครับ กองทัพแมคโครฟาจจะแห่กันมาที่จุดเกิดเหตุ แล้วก็เริ่มปฏิบัติการ กลืนกินอนุภาคหมึกสักเข้าไปเก็บไว้ในตัวของมันเอง ทีนี้ลองนึกภาพแมคโครฟาจทีมแรกที่มาถึงนะครับ พอมันกินหมึกเข้าไปจนเต็มท้องแล้วเนี่ย แทนที่มันจะไปไหนต่อ มันกลับถูกตรึงเอาไว้กับที่เลยครับ เหมือนกับติดแหงกอยู่ในโครงสร้างของผิวหนังชั้นหนังแท้นั่นแหละ เนี่ยแหละครับคำตอบ ภาพรอยสักสวยๆที่เราเห็นกันบนผิวหนังเนี่ยนะ จริงๆ แล้วมันก็คือภาพของกองทัพเซลล์แมคโครฟาจจำนวนมหาศาลเลย ที่แต่ละตัวเนี่ยอมเม็ดสีหมึกเอาไว้เต็มๆ แล้วก็ยืนเฝ้าปักหลักอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหน แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นสิครับ เพราะมันยังมีแมคโครฟาจอีกทีมหนึ่งที่หลังจากกลืนหมึกเข้าไปแล้ว พวกมันไม่ได้ปักหลักอยู่กับที่ แต่เลือกที่จะออกเดินทางไปตามถนนหลวงพิเศษของร่างกาย ที่เรียกว่าระบบน้ำเหลือง และปลายทางของแมคโครฟาจทีมนักเดินทางนี้ก็คือ ต่อมน้ำเหลืองนั่นเองครับ ซึ่งมันก็ทำหน้าที่เหมือนด่านตรวจของระบบภูมิคุ้มกัน พอพวกมันไปถึงที่นั่น มันก็จะไปกองรวมกันอยู่ตรงนั้น พร้อมกับหมึกที่มันขนมาด้วย และนี่แหละครับ คือสาเหตุที่ทำให้ต่อมน้ำเหลืองของผู้ป่วยคนนั้น กลายเป็นสีดำสนิท แล้วหลักการเดียวกันเนี่ยนะครับ ยังเอาไปใช้อธิบายปรากฏการณ์แปลกๆ อื่น ๆ ที่เกี่ยวกับรอยสักได้อีกด้วย อย่างเช่น ปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Tattoo blowout หรือที่เรียกง่าย ๆ ว่ารอยสักเบลอนะครับ มันคืออาการที่หมึกมันไม่ได้ถูกแมคโครฟาจจับเอาไว้อยู่กับที่เป๊ะๆ แต่ดันมีการเคลื่อนที่หรือรั่วไหลออกไปรอบๆ ใต้ผิวหนังแทน ผลก็คือ เส้นที่มันควรจะคมๆ เนี่ย มันเลยดูฟุ้งๆ เบลอๆ ไปหมด นอกจากนี้ในช่วงแรก ๆ ที่แผลสักกำลังจะหายเนี่ย ก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นได้เหมือนกันนะครับ เช่นอาการอักเสบ บวม ช้ำ หรือถ้าดูแลไม่ดีก็อาจติดเชื้อได้เลย อ๋อ แล้วการที่คลำเจอก้อนตุยๆ ที่ต่อมน้ำเหลืองใกล้ๆบริเวณที่สักในช่วงแรกเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเป็นเรื่องปกติมาก เพราะนั่นคือสัญญาณว่าระบบภูมิคุ้มกันของเรากำลังทำงานอย่างหนักเลยล่ะ เรื่องราวทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นเลยนะครับว่ารอยสักเนี่ยมันไม่ใช่แค่ภาพนิ่ง ๆ บนผิว แต่มันคือกระบวนการทางชีววิทยาที่เกิดขึ้นตลอดเวลา เป็นการต่อสู้และอยู่ร่วมกันระหว่างหมึกกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา ซึ่งมันก็มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับว่า ในเมื่อหมึกสักมันมีตั้งหลายสี แล้วแบบนี้สีของต่อมน้ำเหลืองของเราจะเปลี่ยนไปตามสีรุ้งบนผิวหนังด้วยหรือเปล่า